รู้สึกดีใจมาก ๆ ครับ 6 ปีจะยาวก็ยาว จะสั้นก็สั้น แต่ก็จบสักที แล้วก็จะได้เอาบอกว่าความรู้ที่เรียนมาไปใช้กับคนไข้ที่เราอยากจะช่วยเหลือจริง ๆ ครับ เรียนมา 6 ปีเหรอ ชอบปีหนึ่ง <laughs> ปีหนึ่งคือ happy มาก อยู่ศาลายาของกินอร่อยที่เที่ยวเยอะ แล้วก็เจอเพื่อนคณะอื่นชอบปีหนึ่งสุดครับ
เรียนจบแล้วรู้สึกโล่งครับ เอ้ย นี่เราจะได้ออกไปใช้ชีวิตแบบที่ไม่ได้เป็นนักศึกษาแล้ว เราไม่ได้มียศความเป็นนักศึกษาแล้ว เราทำงานเต็มตัวแล้วครับ แล้วก็รู้สึกคิดถึงเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในคณะแล้วก็ในมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ผมชอบปี 3 กับปี 4 เพราะว่า เป็นปีที่เรารู้จักเพื่อนมาประมาณนึงแล้ว เราสนิทสนมกันเต็มที่แล้ว แล้วเราได้ทำงานร่วมกันแบบจริง ๆ จังๆ สนุกมากๆ enjoy life กับ ปี 3 ปี 4 มากๆครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เหมือนเราถึงจุดความสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความสุขมากๆเลยค่ะ
ดีใจครับผ่าน 4 ปีไปแล้ว ก็รู้สึกว่าใจหายเหมือนกัน เพราะว่ายังสนุกกับเพื่อนๆอยู่เลยเนาะแต่ก็ไวมากครับ
ก็เรียนจบแล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็โล่งใจด้วย แล้วก็ใจหายไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ถ้ากลับมาก็กลับมาในฐานะศิษย์เก่าแล้วค่ะ ชอบปี 4 มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วก็หลังจากโควิดที่ไม่ได้มามหาลัยนานด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบปี 4 มากๆค่ะ ที่ได้อยู่กับเพื่อนๆค่ะ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็โล่งใจที่การสอบทุกอย่างมันผ่านไปหมดแล้วครับ การทำงานก็มีความเครียด แต่ว่าเราเริ่มได้เงินเดือนแล้วครับ ไม่ต้องขอพ่อแม่ใช้ <laughs> แล้วก็รู้สึกดีที่ได้นำความรู้ในตอนเรียนไปใช้ทำงานแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นครับ
สู้ๆนะคะ ก็อย่าไปเครียดกับการเรียนมาก เดี๋ยวก็จบค่ะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะทุกคน
เรียนจบแล้วก็รู้สึกตื้นตันค่ะ <laughs> เพราะว่าตั้งใจ มากค่ะ เพื่อที่จะมีวันนี้ค่ะ ชอบปีหนึ่งค่ะ <laughs> ได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วก็ตอนรุ่นหนูยังมีกิจกรรมรักน้องอยู่ค่ะ ได้ร่วมมากิจกรรมเยอะแยะค่ะ กับเพื่อนต่างคณะด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ตัวเองเรียนจบนะครับ แล้วก็ชีวิตในมหาลัยเนี่ยแบบเป็นชีวิตที่สนุกที่สุดแล้วครับ ชอบมากที่สุดก็จะเป็นช่วงปี3ครับเพราะว่าเราเรียนในยุคโควิด ช่วงเวลาที่ปีหนึ่งที่เราแบบไม่ได้ใช้ก็แบบมาใช้กับเพื่อนในช่วงปีนี้จนถึงปี 4 เลยครับ
เรียนจบแล้วนะคะก็คือตื่นเต้นมาก อุ้ยเรายังเป็นเด็กน้อยตอนปีหนึ่งอยู่เลย แล้วเราก็เรียนจบแล้วด้วย แล้วความรับผิดชอบมันก็ต้องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ แต่ละปีมันก็มีความแตกต่างกันไป แต่ส่วนปีหนึ่งเพราะว่าได้มาทำกิจกรรมที่มหิดลศาลายาค่ะ
พี่นะคะเรียนจบแล้วเนี่ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้เรียนที่มหิดลนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาสถานที่แห่งความทรงจำก็คือห่างหายไปนานมากได้กลับมาอีกทีตอนรับปริญญาก็คือดีใจมากๆค่ะ แล้วก็คิดถึงที่นี่มากๆเลย
เรียนจบแล้ววันนี้ตื่นเต้นมากเลยครับผมวันนี้คนเยอะมากตื่นเต้นมากกว่าเดิมเลยครับเรียนมา 6 ปีจริงๆชอบทุกปีเลยครับผมทุกปีมีความตื่นเต้นแล้วก็มีความสนุกในแต่ละปีมากครับ
เรียนจบแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ตัดสินใจมาเรียนที่มหิดลค่ะ รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากค่ะ ถ้าเรียนชอบปีหนึ่งค่ะ เพราะว่า ปี 2 ปี 3 เราต้องเรียนออนไลน์ ก็เลยไม่ได้เจอเพื่อน ส่วนปี 1 ก็คือมีกิจกรรมให้ทำเยอะก็เลยชอบมากสุดค่ะ
เรียนจบแล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็เราพร้อมที่จะนำความรู้ที่ได้จากในรั้วมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ไปช่วยเหลือสังคม
เรียนจบแล้วรู้สึกใจหายมากว่าแบบเรียนหมอมันก็ 6 ปีเนาะตอนแรกก็คิดว่ามันนานมากเลย แต่ว่าคือพอเรียนจบจริงๆอะรู้สึกว่าเป็น 6 ปีที่สั้นมากแล้วก็แบบยังเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างในรั้วมหาลัยค่ะ
ตอนนี้เรียนจบแล้วก็รู้สึกว่าเติบโตเข้าเป็นผู้ใหญ่อีกก้าวหนึ่งค่ะ ก็จริงๆ ตอนแรกรู้สึกแบบเคว้งคว้างเหมือนกันนะว่าเราอยู่ในที่ safe zone ของเราคือมหิดลมาโดยตลอด แต่ตอนนี้เราจะต้องออกจากมหิดลออกไปแล้ว มันเหมือนรู้สึกว่ากำลังจะเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ